เทคโนโลยียานยนต์ได้มีการพัฒนามากกว่า หนึ่งร้อย ปี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง มีการนำเทคโนโลยียานยนต์มาใช้ในชีวิตประจำวัน การเรียนช่างยนต์จึงเป็นการเรียนรู้เทคโนโลยีและวิชาชีพแห่งอนาคตอย่างแท้จริง มีโอกาสทำงาน สร้างรายได้ และเป็นเจ้าของกิจการ แผนกวิชาชีพช่างยนต์จะศึกษาเกี่ยวกับงานเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ทั้งเครื่องยนต์เล็กและเครื่องยนต์ใหญ่ ระบบเครื่องล่างและส่งกำลังรถยนต์ งานไฟฟ้ารถยนต์ งานปรับอากาศรถยนต์ งานขับรถยนต์ งานบำรุงรักษารถยนต์ และงานจักรยานยนต์ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่หรือบิ๊กไบค์ หลังจากจบการศึกษาวิชาชีพช่างยนต์ สามารถเลือกประกอบอาชีพได้หลากหลายตามที่ตัวเองถนัด เช่น ช่างซ่อมในศูนย์บริการ ช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรม เปิดอู่ เป็นเจ้าของกิจการซ่อมรถ รับราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือศึกษาต่อ ก็สามารถทำได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งสาขาสายตรง และสาขาที่เกี่ยวข้อง เรียนวิชาชีพแห่งอนาคต ต้องเรียน ช่างยนต์ เรียนสนุก เรียนง่าย สามารถเรียนได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง เรียนวิชาชีพกับการศึกษาของรัฐ เครื่องมือพร้อม อุปกรณ์ครบครัน ทันสมัย ได้มาตรฐาน ต้องเรียนที่ วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ มาเรียนช่างยนต์กันเถอะค่ะ รับรองจะไม่ผิดหวัง